ล่าสุดเกิดอะไรขึ้นนางเอกประถมบันเทิงศิลป์แต้วศุกิจตราออกมาเคลื่อนไหวโอ้โหเรียกว่าแรงมาฟาดกลับพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่าคนให้บ่ได้ยากคนที่ยากพัดเป็นคนที่บ่ได้ให้สืบเนื่องมาจากนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เปิดฤดูกาลหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ของคุณพ่อดาบสอไปพ่อใหญ่ผาน
ครับ
ศิลปินแต่ละผู้แต่ละคนรวมถึงเพจต่างๆช่องต่างๆมีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมาลัยพี่น้องมาลัยเปิดฤดูกาลของวงหมอลำที่เจ้าของชื่นชอบประสันเถาะ
อืม ครับ
ล่าสุดกลายเป็นประเด็นดราม่าจนได้แพ้ผาน
ห่วย
นางเอกแต้วศุกิจตรานางเอกของปฐมบันเทิงศิลป์ที่พอดาบสอพุ่นละเพิ่นได้มาไล่หลายแพ้ผาน
อืม เออ
เพจนั่นก็เว้าฮอดเพจนี้ก็เว้าถึงจังสิแม่อ่อนซ่อนมาไล่
เท่าใดเย็นนี่
2 ล้านพ่อใหญ่ผานบางคนบางคอมเมนต์บอกว่า2 ล้านกว่าด้วยซ้ำเด้
อืม
2 ล้านบาทที่นี่เป็นหยังจังมันก็เป็นเรื่องดีเรื่องงามหลายๆคนพอตั้งแต่เห็นมาไล่ของเพิ่นอ่อนซ่อนคอมเมนต์เข้าไปป้าสะอ่อนปาดอ่อนซ่อนก็มีหลายเพผานแต่บาทที่นี่
อืม ครับ อืมอืม
คนย่องก็หลาย
อืม
คนบ่เห็นด้วยก็มีว่าซั่นเถาะมีบางคอมเมนต์พี่น้องเขาไปคอมเมนต์นี่ล่ะหลังจากเห็นมาไล่ของเพิ่นสิเป็นด้วยอะไรเหตุผลอีหยังก็บ่รู้คือกันล่ะยกตัวอย่างพะยะผาน
ครับ
เสียงหมาบ่แดกใครหลับหูหลับตาให้พนะพนะวะ แล้วบ่เท่านั้นพะยะผาน
ฮะ
ยังมีการบอกว่าบางคนเนาะบางคอมเมนต์บอกว่ามาลัยเช่าหรือเปล่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
จังใด
ก่อนสิไปฮอดมาไล่เสาเอาคอมเมนต์นี่ซะก่อนนี่
จังใด
เสียงหยังก่อน
เสียงหมาไม่แดกใครหลับหูหลับตาให้พะนะ
เอาพี่น้อง
เอา จังใด
อย่าเพิ่งไปเว้าหยังหลาย ฟังเสียงนางเอกแต้วศุกิจตราก่อน
เอาจังสั้น
เล่าล่ำเอาจังสั้นล่ะ
เอาจังสั้นล่ะ
เออ
มีไปในเนื้อกายาพูดพอง เกษางามสะอาดเยี่ยมดำได้อ่อนมัน กายกะหอมดังใดพมหมูสุคนทาง พระเนตรตาเงางามเสียดไปคนเพอ น้ำของเธอคือแก้วกากีสวยสง่า
เป็นจังใด
เป็นจังไดคนเบิ่งแล้ว
เอาพี่น้องก็ฟังน้ำกันนี่ล่ะ
อืม
เออข่อยก็ฟังคือกัน
อืม
หมู่เจ้าก็ฟังคือกันถ้าผู้ใดเป็นข้อหมอลำก็เสียว่าบ่ได้ฟังหมอลำวงเดียวดอก
ฟังแบบบ่มีอคติ
เออฟังแบบบ่อคติ นางเอก วงนั้นวงนี้หรือว่าผู้ใดผู้ใดนี่ว่าเสียงดีๆเฮาก็ฟังกันมาหลายคนต่อหลายคนแล้วข่อยก็ว่าบ่ได้ขี้ร้ายเด้อสำหรับนางเอกแต้วศุกิจตรา
ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะก็ได้ซ้ำนี่ล่ะเสียงแม่นบ่เสียงดีก็สิสุดอยู่ซ้ำนี่ล่ะบาดที่นี่คอมเมนต์นี่เนาะพี่น้องเนาะนางเอกแต้วศุกิจตราออกมาเคลื่อนไหวคือกันเด้พะยะผาน
เออ
เสียงหมาบ่แดกผู้ใดรับหูรับตาให้นี่เพิ่นเข้ามาตอบว่าจั่งใดพะยะผาน
ว่า
คนเฮาก็มาสร้างศัตรูกันทั้งที่ยังบ่เคยรู้จักกันเลยเนาะเพิ่นว่า
อืม
ข่อยก็คนเด้อบ่ได้โลกสวยด่ามากูด่ากลับ บ่แดกซ้ำเสียงกูมึงสิไปแดกขี้ทางใด ก็สร้างมึงแล้วพะนะโอ้
อืม
ย นี่ล่ะเพิ่นว่าแรงมาฟาดกลับพ่อใหญ่ผาน ซุมื้อนี้สิว่าเจ้าของเป็นคนสาธารณะ เป็นศิลปินบ่ตอบ โอ้ย โลกสวย ผู้ใดว่าอีหยังมาจั่งซี้ ยิ้มรับอย่างเดียวมันก็บ่ทันแล้วเด้พ่อใหญ่ผาน แฮ่งบ่ตอบโต้ บางเทื่อก็แฮ่งได้ใจผู้ว่านั่น แม่นบ่
คุมื้อมันเกิดอีหยังขึ้นเหรอ
เป็นหยัง
ข้อยว่าคนเฮาคืออยู่ดีๆ คืออยากให้คนด่า หรือว่าเป็นหยังจั่งต้องมาคอมเมนต์แบบนี้ ทั้งที่ก็ฮู้อยู่ว่าถ้าคอมเมนต์ไป มันบ่ถืก ผู้ใดฟังก็มันก็ฟังบ่ดี สมมุติว่าเขามาว่าให้ลาวจั่งซี้ ลาวสิคิดบ่ว่า กูสิคิดว่าจั่งใด จั่งซี้แหม บาดทีนี้วัตถุประสงค์เพื่ออะไร มีคอมเมนต์นี่คอมเมนต์เดียวบ่
โอ้ย มีหลายคอมเมนต์ บางคอมเมนต์บ่แม่นดราม่าเฉพาะนางเอกแต้วเท่านั้น ดราม่าไปฮอดพุ้นผู้ให้มาลงมาลัยเพิ่นพุ้นพ่อใหญ่ผาน เจ้าของรวยแท้บ่จั่งซี้แหม เอาเงินให้เขาหลายๆ เจ้าของไปจ้ำแจ่วอยู่ก็มีจั่งซี้แหม โอ้ย สันเพิ่นจ้ำแจ่วปานนั้นเพิ่นบ่ให้ดอก พอ 2 ล้านพ่อใหญ่ผาน อ้าว แต่ว่าสิจั่งใดก็ตาม ล่าสุดพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นดราม่าว่ามาลัยเช่าหรือว่ามาลัยอีหยังก็แล้วแต่ละพ่อใหญ่ผาน ล่าสุดคนเฮ็ดมาลัยออกมาเคลื่อนไหวพี่น้อง ผู้ใช้เฟซบุ๊กหนูเบนสวยแซ่บออกมาโพสต์ว่าจั่งซี้
ครับ
แฮชแท็กไม่รักไม่ทำให้ เพิ่นว่า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าบ่ได้รับทำมาลัยแบบจริงๆ จังๆ เพราะมันเป็นอะไรที่ต้องอยู่กับมัน ต้องใช้เวลา ต้องนิ่ง เพราะใช้งานเทปใสซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีโอกาสได้ทำให้น้องๆ ที่รักที่รู้จักกันในวงประถม เปิดวงปิดวง วันเกิดวาระสำคัญเรื่อยๆ หลายคน เพิ่นว่า ครั้งนี้ได้รับมอบหมายจากคนที่ให้ ให้ขึ้นไปทำที่ขอนแก่น บางคนบอกว่าคือบ่ให้เป็นปึกโลด บ่ค้านแกะติ มันผิดวัตถุประสงค์ของผู้ให้ค่ะ ผู้ให้อยากเห็นเป็นมาลัย อยากดูว่าคล้องแล้วจะเป็นยังไง สวยไหม มันคือความพึงพอใจของผู้ให้ เสร็จงานถูกใจผู้ให้ ชมไม่หยุด ผู้ได้รับก็มีความสุข คนทำก็อิ่มใจ ขอบคุณหลายๆ คนทักมาชมผลงาน อยากให้เฮ็ดให้ ก็อยากเปิดเฮ็ดอยู่คือกันล่ะเพิ่นว่า เพราะก็ว่างอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะส่งไปยังไง ทั้งกลัวพัง ทั้งกลัวหาย ขอศึกษาวิธีการส่งก่อนนะคะ ว่าซั่น เอาเป็นจังใด อันนี้คือเสียงจากคนที่ทำมาลัยให้ก็คือว่าไม่ใช่มาลัยเช่าแน่นอน ถ้าเช่าเพิ่นบ่ลงมือเฮ็ดดอกพ่อใหญ่ผาน
แล้วก็บ่แม่นร้านที่รับทำมาลัยโดยตรง
ค่ะ
น้องบอกว่าด้วยความรักจั่งเฮ็ดให้ สนิทกันจั่งซี้นะ แต่ว่าข้อยว่าฝีมือลาวบ่ธรรมดาเด้
ฝีมือบ่ธรรมดา
สำหรับคนที่มาคอมเมนต์เว้าซื่อๆ ซะข้อยเสียดาย
เสียดายหยัง
เสียดายเงิน
เสียดายเงินแนวใด
เสียดายเงินเติมเน็ต
โอ้
เติมเน็ตมาให้คนด่าคักอุบาทว์อุบายเนาะ โอ้ย อ่อนซ้อน
เติมเน็ตมาว่าให้เพิ่น บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่ากลับคืนแม่นบ่
บ่ บางคนว่าจั่งซี้ซ้ำเด้
ว่าจั่งใด
อัน อันไปดำนาจ้าง เอาเงินมาเฮ็ดมาลัย อันให้เขาพะนะ เป็นไปดำทางไหนจังสิได้พอ 2 ล้าน อีพ่อเอ้ย พาข่อยไปเหมาแน่เปียง คือสิอ่อนซ้อนแท้ โอ้ย หัดยินดีกับคนอื่น อย่าสมีตั้งแต่ความอิจฉาริษยา เอาที่ว่ารู้สึก ให้ยินดีนำกับเพิ่นได้ก็ดี ดีใจนำเด้อ เพิ่นได้เนาะ ผู้ให้เพิ่นก็คือสิบ่ทุกข์ดอก คันทุกข์เพิ่นคือสิบ่ให้ นั่นล่ะ เอา ก็ว่ากันไป
จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเงินเพิ่นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ให้ เพิ่นพอใจสิให้จังซี่แหม บางคนเพิ่นร่ำเพิ่นรวยแล้ว เพิ่นมีเงินมีทองหลายแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการซื้อความสุข ความสุขของตัวเองจังซี่แหม
ครับ
แม่นบ่ล่ะ อ้าว ยินดีด้วยสำหรับนางเอกแต้ว ศุกิจตราเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ฤดูกาลนี้เป็นนางเอกของหมอลำประถมบันเทิงศิลป์พุ้นละ เพิ่นลำกับพระเอกใดล่ะเนี่ย พญาผาน พระเอกน้องโก้ธวัชชัย บทบาทปีนี้ลำคู่กับพระเอกโก้ธวัชชัยพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงพระเอกโก้อยู่ น้องโก้เป็นคนน่ารัก ตั้งใจทำงานทุกๆ บทบาทที่ได้รับ ทำดีตลอด พี่แต้วขอชื่นชมมากๆ เพิ่นว่า หวังว่าแฟนๆ คงจะชอบกันนะคะ และฝากติดตามผลงานของพวกเราในฤดูกาลนี้ด้วย เจอกันได้ทุกๆ สถานที่ ว่าซั่น เอาก็เป็นตาสมกับเพิ่นได้อยู่พญาผาน เสียงเพิ่นก็ดี ลำฟ้อนเพิ่นก็สวยแม่นบ่ รูปร่างหน้าตาเพิ่นก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะความฮักของแต่ละคน อย่าไปดูถูกความรักของคนอื่น จังซี่แหม อย่าประเมินเป็นความฮักของคนอื่นเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ เพิ่นพอใจสิให้ เพิ่นฮักนั่นล่ะพญาผาน เพิ่นจั่งให้ขนาดนี้ แม่นบ่
อย่าไปคิดแทนคนอื่น
อย่าไปคิดแทนเพิ่น ว่าซั่นเถาะ
ถึงแม้ว่าเพิ่นสิไปเอามาแต่ไส เพิ่นสิขายนั่นขายนี่ของเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นอยากให้ นั่นล่ะ เอา ก็ว่าซั่นตัวบัดทีนี้
จั่งซั่น
โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย เปลี่ยนแนวคิดใหม่ นางเอกแต้ว 2 ล้านก็บ่แม่นว่าเป็นเรื่องแปลกแล้วเด้คุมื้อ ซั่นตัวบัดทีนี้แอดมินน้อย
ค่ะ
มาลัยเช่ามา ผู้เฮ็ดเคลียร์แล้ว ไม่ได้เช่า จบบ่ จบ เอา ซั่นตัวบัดทีนี้ เสียงหมาไม่แดก ฟังนำกันแล้ว เคลียร์ จบบ่ จบ อ้าว ซั่นตัวบัดทีนี้ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกมาจากัน แต่ว่าเอาแบบซอฟต์ๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ